ครับหมอก็จะมาพูดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่อง Fish Oil แล้วก็การกินปลานะครับผม อย่างแรกเลยเนี่ยต้องบอกกันว่าการกินปลาดิบกับ Fish Oil เนี่ยมันแตกต่างกันมากที่เรื่องราคา การกินปลาดิบเนี่ยราคามันแพงกว่า Fish Oil ค่อนข้างเยอะนะครับ การกินปลาไม่ว่าจะเป็นแซลมอน ก็จะตกอยู่ที่ชิ้นละ ยี่สิบถึงสี่สิบ บาท ในขณะที่โอโทโร่เนี่ยจะไปถึงชิ้นละเกือบร้อยเลย การกินปลาดิบเสี่ยงเรื่องพยาธินะครับ โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเรื่องภูมิคุ้มกันเนี่ยการกินปลาดิบมากๆคุณต้องระวังเรื่องพยาธิเป็นอย่างดีเลยนะครับ กิน fish oil มากเกินไปก็จะเสี่ยงเรื่องภาวะเลือดออกง่าย เลือดหยุดยาก แล้วก็มีโอกาสเป็นเรื่องหัวใจเต้นผิดจังหวะนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาเรื่องนี้ไม่ควรกิน fish oil เกินวันละสองเม็ด อีกเรื่องหนึ่งก็คือปลาดิบไม่มีแหล่งที่มาชัดเจนของเรื่องปลานะ เพราะฉะนั้นคุณจะไม่สามารถระวังเรื่องโลหะหนักได้เลย ถ้าคุณกินปลาที่ไม่ดีคุณก็จะรับโลหะหนักมาสะสมในร่างกายแทน ในขณะที่ Fish Oil อ่ะมีหลายยี่ห้อนะครับการตรวจสอบคุณภาพปลาอยู่ว่าปลานี้เป็นปลาที่มีโลหะหนักต่ำไหม เพราะฉะนั้นการกินต่อเนื่องระยะยาวเนี่ยกินจาก Fish Oil ที่ได้รับการรับรองว่ามีปริมาณโลหะหนักต่ำนะครับจะปลอดภัยกว่า และสุดท้ายคือการเก็บรักษา Fish Oil สำคัญมากนะครับ Fish Oil เป็นสารที่เสื่อมสภาพเร็วมาก ถ้าถูกความร้อนหรือโดนอากาศบ่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าหากคุณไม่ได้แช่ตู้เย็นไว้ Fish Oil คุณอาจเสื่อมสภาพได้ และก็หากคุณเปิดกินบ่อยๆ มีโอกาสที่ Fish Oil จะโดนอากาศและทำให้ยาเสื่อมสภาพลงนะครับ